ในเรื่องของเอ่อการเอ่ออะไรอะ การ จับใบดำใบแดงนะครับหรือว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่า แนวความคิดของคนรุ่นใหม่ก็ไม่ต้องการที่จะต้องการที่จะให้ทหารนั้นมีบทบาทมากนักเพราะมองว่าอะไรครับมองว่าปัจจุบันนี้เราจะไปสู้รบอะไรกับใครถูกไหมนะโลกมันสงบสุขสันติไปหมดแล้วนะตอนนี้มันจะมีเฉพาะสงครามก่อนหน้านี้ใช่ไหมสงครามการค้านะครับตอนนี้ตอนนี้เป็นสงครามเรื่องอะไรสงครามเชื้อโรคแล้วนะครับไม่มีแล้วเรื่องของเอ่อการที่จะมาสู้รบปรบมือยิงกันจะไปซื้อทำไมเรือดำน้ำอาวุธยุทโธปกรณ์นะแต่ว่าถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของ เอ่อทางการทหารเนี่ยเราก็จะ รู้ว่าโอเคมันจะต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เพื่อที่จะ ป้องกันประเทศในยามที่เราไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของการแสดงแสนยานุภาพว่าเออนะประเทศเราก็ไม่ใช่งอกง่อยนะตอกต่อยที่จะ ไม่มีอะไรใครจะมาลุกลานอะไรเมื่อไหร่ก็ได้เออมันก็ยังมีเรือดำน้ำคอยลาดตระเวนมันก็ยังมีเครื่องบินรบมันก็ยังมีรถถงรถอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็แล้วแต่แนวความคิดของแต่ละคนนะเราก็จะไปห้ามกันไม่ได้แต่ว่ากองทัพเขาก็จะมีวิธีการคิดของเขาอีกแบบหนึ่งนะประชาชนที่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะเขาก็จะมีการคิดแบบ คิดแบบฝั่งฝั่งของอเมริกาฝั่งยุโรปที่เป็นหัวก้าวหน้าเป็นแบบเป็นแบบประชาธิปไตยมากนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าไม่มีใครคิดผิดไม่มีใครคิดถูกนะครับเป็นต้องต้องช่วยช่วยกันนะครับต้องช่วยช่วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดให้มีกองกำลังทหารนะครับหรือว่ากองทหารเพื่อป้องกันประเทศแล้วก็จัดให้มีกำลังตำรวจเพื่อป้องกันการประทุษร้ายหรือว่าดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยอันนี้ก็ถือว่า ทั้งสามส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนองความต้องการของประชาชนนะครับการแก้ปัญหาของประชาชนหรือว่าการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นแก่ประชาชนก็เป็นสิ่งที่รัฐนะครับหรือว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะทำนโยบายสาธารณะตรงส่วนนี้นะครับ ถัดไปนะครับก็ในเรื่องของความสำคัญนะครับความสำคัญของ นโยบายสาธารณะนั้นถามว่ามันสำคัญอย่างไรนะครับประเด็นแรกเลยก็มันก็จะเป็นกรอบนะครับแล้วก็แนวทางในการวางแผนการดำเนินงานต่างๆนะครับของรัฐบาลนะครับที่มันจะต้องมีการดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเป็นเครื่องชี้นำในการบริหารงานในองค์การหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะเพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยถือว่า เป็นผู้นำนะครับเป็น center อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีหน่วยงานที่คอยสนับสนุนหรือว่า support ก็คือกระทรวงต่างๆทั้งทั้ง ยี่สิบ หน่วยงานหรือว่า ยี่สิบ กระทรวงนี่คอยที่จะ รับนโยบายตรงนี้ส่วนนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปแปลงนโยบายตรงนี้ไปสู่การปฏิบัตินะครับให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันนะอีกอันนึงนะครับนโยบายก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการควบคุมและก็ติดตามนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการประเมินผลด้วยว่าโอเคนโยบายที่เราได้ดำเนินการไปนะครับเราได้จัดทำไปนั้นเนี่ย นะครับสมควรที่จะ นำกลับมาทำต่อหรือไม่นะครับเมื่อประเมินแล้วนะครับมันมีความคุ้มค่านะครับที่จะลงทุนนะครับมันมีความคุ้มค่าในการที่จะต้องใช้ทรัพยากรต่างๆหรือไม่อย่างไรแต่อย่างที่บอกว่า บางนโยบายนะครับว่าประเมินไปแล้วอาจจะไม่มีความคุ้มค่าแต่มันก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องทำไมครับนำกลับมาทำใหม่นะอย่างเช่นนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่อาจารย์กล่าวไปเพราะว่ามันทำไมครับมันมีผลกระทบในเชิงบวกกับประชาชนโดยวงกว้างนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเมื่อประเมินแล้วเนี่ยอาจจะต้องเสียงบประมาณไปหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านแต่ยังไงเสียเนี่ยรัฐก็ต้องดูแลนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของระบบสาธารณสุขนั่นเองนะโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยซึ่งมันมีโรคระบาดอย่างร้ายแรงที่ที่ควบคุมได้ยากเนี่ยยิ่งต้องต้องให้ความสำคัญกับ ตรงส่วนส่วนนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับนโยบายสาธารณะนะครับเราจะเรียกว่า actor หรือว่าตัวแสดงก็ได้นะครับว่า ใครบ้างนะครับที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของ Public Policy หรือว่านโยบายนะถ้าเราไล่เป็นลำดับลำดับเราจะเห็นว่าหนึ่งเลยนะครับก็คือตัวของนักการเมืองเองนะครับนักการเมืองมีความเกี่ยวข้องกับนโยบายสาธารณะอย่างไรนะครับก็เกี่ยวข้องตั้งแต่ในเรื่องของการกำหนดนโยบายนะครับแน่นอนว่าเราตั้งแต่ที่สไลด์แรกที่อาจารย์บอกว่า นักการเมืองนะครับเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับฝ่ายบริหารหรือว่าข้าราชการนั้นก็คือทำไมครับนำนโยบายมาปฏิบัติเพราะฉะนั้นการกำหนดนโยบายนั้นเป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมืองนะครับเป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมืองฝ่ายบริหารนะครับนโยบายต่างๆออกมาจากนักการเมืองออกมาจากฝ่ายบริหารออกมาจากครม.นะครับหรือว่ามติคณะรัฐมนตรีต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆที่มันกำหนดออกมานั้นนะครับมาจากตรงส่วนนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับอันที่สองนะครับผู้เกี่ยวข้องที่สองก็คือนักบริหารนะครับนักบริหารก็คือใครครับไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงอธิบดี นะครับ ผู้อำนวยการนะครับอธิการบดีนะครับหรือว่าข้าราชการในระดับต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนั้นก็คือกลุ่มผู้ที่จะต้องนำนโยบายที่ นักการเมืองนั้นกำหนดนโยบายนั้นนำมาปฏิบัตินะครับก่อนที่จะนำมาปฏิบัตินั้นมันจะมีกระบวนการในการแปลงนโยบายนะครับในการแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติก็คือการไปจัดทำเป็นอะไรครับเป็นกฎหมายต่างๆเป็นกฎเป็นระเบียบเป็นข้อบังคับนะเพื่อที่จะให้แนวทางหรือว่านโยบายนั้นสามารถที่จะขับเคลื่อนได้นะเพราะฉะนั้น ส่วนราชการนะครับทั้ง ยี่สิบ กระทรวงแล้วก็จะเป็นกรมอีกทั้งกี่กรมนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็จะรับลูกนะครับหรือว่ารับนโยบายตรงส่วนนั้นมาปฏิบัตินะครับถ้าถามว่าอันที่สามประชาชน เกี่ยวข้องอย่างไรนะครับประชาชนเกี่ยวข้องแน่นอนเพราะนโยบายโดยส่วนใหญ่นั้นนะครับทำเพื่อประชาชนหรือว่าทำเพื่อสาธารณะเพราะฉะนั้นประชาชนก็เป็นผู้ที่จะทำไมครับประเมินว่าไอ้นโยบายตรงนั้นเนี่ยนะครับที่นักการเมืองกำหนดออกมาเนี่ยหรือว่าที่ข้าราชการนำมาปฏิบัตินั้นเนี่ย มันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับมันเอ่อมันถูกใจไหมมันคุ้มค่าไหมตอนนี้ก็มีหลายๆนโยบายนะครับโทษนะมันก็มีหลายๆนโยบายที่ เอ่อที่ ที่จะต้องมาดำเนินการนะครับที่จะต้องมาดำเนินการแล้วประชาชนก็จะต้องมาประเมินดูซิว่า ตรงส่วนนี้อย่างเช่นนโยบายประกันราคาข้าวเนี่ยนะครับตอนนี้ รัฐบาลที่แล้วนะรัฐบาลเพื่อไทยทำไว้นะครับประกันราคาข้าวเออโทษจำนำข้าว หมื่นห้าพัน นะครับมาปัจจุบันนะปัจจุบันมารัฐบาลของ พลังประชารัฐนะครับประกันราคาข้าวนะครับหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรกรอาจจะให้ราคาที่ทำไมครับต่ำกว่าหรือน้อยกว่าอันนี้ก็เดี๋ยวประชาชนก็จะประเมินแล้วเฮ้ย นโยบายนี้อาจจะไม่ได้แล้วนะครับอาจจะต้อง มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะต้องไปดูซิว่าที่เขาดำเนินการเนี่ย มันจะต้องมีการทบทวนไหมนะครับคือตัวของประชาชนก็จะไป feedback เองถามว่า feedback ตรงไหน ก็เดี๋ยวการเลือกตั้งครั้งหน้านะหรือว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็รู้เองแหละครับว่า พรรคการเมืองนี้จะได้กลับมาเป็นนะครับรัฐบาลอีกหรือไม่อันนี้ก็คือเป็นการ feedback จากรัฐบาลว่า เขาพึงพอใจกับนโยบายของรัฐบาลนี้หรือไม่อย่างไรนะครับเราจะต้องไปดูการ feedback นะครับจากการเลือกตั้งในคราวหน้านะครับนั่นเองนะครับแต่หรือว่าบางคนอาจจะไม่รอไม่รออุ้ยรอไม่ได้ต้องสี่ปีรอการเลือกตั้งคราวหน้าไม่ได้แล้วทำไมครับก็จัดเป็นอะไรครับม็อบต่างๆไปประท้วงตามทำเนียบมั่งตาม กระทรวงต่างๆบ้างที่เกี่ยวข้องกับนโยบายตรงส่วนนั้นนะเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นข่าวต่างๆพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ ประชาชนนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับนโยบายตรงส่วนนี้นะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือนักวิชาการนะครับนักวิชาการนะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการอิสระนะครับหรือว่านักวิชาการที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับหรือว่านักวิชาการที่อาจจะอยู่ในหน่วยงานราชการต่างๆก็กลุ่มพวกนี้เนี่ย เขาก็จะมาทำการศึกษานะครับศึกษาถึงกระบวนการต่างๆตั้งแต่กระบวนการในการกำหนดนโยบาย นะครับถามว่าการกำหนดนโยบายเนี่ยกำหนดนโยบายจากอะไรนะครับดูข้อมูลแหล่งข้อมูลมาจากไหนนะครับมีปัจจัยอะไรนะครับที่นำไปกำหนดนโยบายนะครับดูวิธีการปฏิบัตินะครับของฝ่าย บริหารหรือว่าฝ่ายข้าราชการนะครับที่ มีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็การประเมินผลจากประชาชนเป็นอย่างไรบ้างนะครับเขาก็เอามาทำอะไรครับนักวิชาการก็มาทำโพลนะครับเราคงเคยได้ยินนะครับว่า มีโพลหลายๆสำนักนะครับที่เอามาสำรวจนะครับ แนวนโยบายหรือว่าการดำเนินการของรัฐบาลนะครับสำหรับประเภทของนโยบายสาธารณะนั้นนะครับเราก็แบ่งออกเป็น ประเภทต่างๆนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือขอบเขตเฉพาะด้านนะครับแล้วก็สถาบันกำหนดนโยบายนะครับตรงนี้เนี่ย ขอบเขตตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งขอบเขตด้านอะไรครับ เศรษฐกิจสังคมการเมือง นะครับสิ่งแวดล้อมนะเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สถาบันในการกำหนดนโยบายนะครับสถาบันตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีสถาบันหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบัน นิติบัญญัตินะครับบริหารนะหรือว่าตุลาการนะตรงนี้ก็ถือว่า เป็นสถาบันในการกำหนดนโยบายเช่นเดียวกันนะครับส่วนประเภทของเนื้อหาสาระนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับเนื้อหาสาระนั้นเนี่ยครับก็อาจจะเป็นลักษณะของเนื้อหาสาระเช่นเนื้อหาสาระทางด้านถ้าเป็นมิติด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะเป็นเศรษฐกิจเชิงแข่งขันนะครับเศรษฐกิจฐานความรู้นะครับเศรษฐกิจ นวัตกรรมนะครับหรืออาจจะเป็น เศรษฐกิจพอเพียงก็ได้นะครับซึ่ง อาจจะให้มันเหมาะสมหรือว่าสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับส่วนขั้นตอนในการปฏิบัตินั้นนะครับก็ จะเป็นลักษณะของ กระบวนการต่างๆของของเนื้อหาสาระนะครับเนื้อหาสาระเช่น ถ้าในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติในการจัดเก็บภาษีนะครับในการ จัดทำในเรื่องของดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากหรืออะไรต่างๆพวกนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็จะลงลงลงไปในส่วนของเรื่องของการปฏิบัติแล้วนะครับ ประเภทที่สามนะครับก็คือการควบคุมนะครับแล้วก็ กำกับโดยรัฐนะอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือการควบคุมกำกับตนเองนะครับนั้นมันจะมีอยู่สองส่วน การการควบคุมกำกับโดยรัฐเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นแบบสังคมนิยมนะครับเป็นแบบสังคมนิยมส่วนการควบคุมกำกับตนเองอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบเสรีนิยมมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับ มีคนเข้ามาคอยกำกับดูแลให้นะครับกับอีกอันนึงก็จะเป็นการกำกับดูแลตนเองก็อาจจะเป็นกลุ่มของพวกเอกชนนะครับหรือว่าธุรกิจที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือเรื่องของการกระจายผลประโยชน์นะครับแล้วก็การกระจายความเป็นธรรมนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็อาจจะดูซิว่าผลประโยชน์ที่ รัฐบาลจัดสรรให้เนี่ยนะครับมันมีการกระจายอย่างทั่วถึงหรือไม่นะครับอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้เนี่ยมันเกิดสถานการณ์โควิดมาเนี่ยนะครับรัฐบาลก็ทำไมครับจะต้องมาเยียวยานะครับเยียวยาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะไม่ว่าจะเป็นการตกงานการถูกเลิกจ้างหรือว่าการหยุดงานอะไรต่างๆหรือว่าการค้าการขายไม่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยก็ทำไมครับก็ต้องจ่ายเงินให้กับประชาชนคนละ ห้าพัน คนละอะไรเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยมันเกิดความเป็นธรรมหรือไม่นะครับการกระจายที่จะให้ได้รับกันทุกคน นะครับไอคนที่มีเงินในบัญชีเป็นล้านๆก็ได้ ห้าพัน กับเขากับไอคนที่ประเภทหาเช้ากินค่ำแทบจะไม่มีเอ่ออะไรนะข้าวหุงติดหม้อเลยอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยมันมันมันก็ไม่เกิดความเป็นธรรมแล้วเนี่ยอันนี้มันก็จะทำให้เกิดลักษณะของเอ่อเอ่ออะไรครับรวยกระจุกจนกระจายอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันต้องมีการกระจายผลประโยชน์นะฮะอย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมด้วยนะต้องมีความเป็นธรรมนะครับ อีกอันนึงนะอีกประเภทหนึ่งก็คือเชิงวัตถุนะครับและก็เชิงสัญลักษณ์นะครับเชิงวัตถุในในที่นี้นะครับมันก็ เป็นลักษณะที่เป็นคล้ายๆเหมือนสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นสิ่ง สิ่งที่รัฐบาลนั้นเนี่ยได้ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนนหนทาง โรงเรียนโรงพยาบาลหรือว่าหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะครับระบบ infrastructure ต่างๆนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของนโยบายในเชิงวัตถุนะครับอีกอันนึงนะครับเชิงสัญลักษณ์นะครับเชิงสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีนโยบายนะครับนโยบายที่ บ่งบอกถึง ความเป็นไทยนะครับบ่งบอกถึงการรักชาตินะครับมีลักษณะที่มันมีอัตลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์เฉพาะนะครับอันตรงส่วนตรงส่วนนี้นะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือเสรีนิยมนะครับเสรีนิยมแล้วก็อนุรักษ์นิยมนะครับมันจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับเสรีนิยมกลุ่มหนึ่งนะครับเสรีนิยมก็จะมีลักษณะแบบ คนรุ่นใหม่นะครับเป็นหัวก้าวหน้านะครับเป็นคนที่คิดอะไรใหม่ๆนะครับคิดใหม่ทำใหม่นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบ แนวคิดแบบดั้งเดิมนะครับเป็นแนวคิดเก่าๆนะครับถ้า เรายกประเภทนี้มาอนุมานหรือว่าเปรียบเทียบนะครับกับสถานการณ์หรือว่ารัฐบาลในปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีกลุ่มการเมืองอยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับซึ่งจะเรียกได้ว่าบริหารประเทศอยู่ในขณะนี้ก็น่าจะได้นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มเสรีนิยมนะครับที่เป็น คนรุ่นใหม่นะครับเป็นหัวก้าวหน้าเป็นพรรคการเมืองที่เพิ่งจัดตั้งใหม่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับกลุ่มนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผู้นำนะครับโดยผู้นำเนี่ยก็อาจจะจบการศึกษานะครับทางฝากฝั่งตะวันตกนะทางอเมริกาบ้างทางยุโรปยุโรปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแนวความคิดแบบประชาธิปไตยนะเพื่อที่จะ มารบร้างนะครับแนวคิดเก่าๆหรือว่าวิธีการ วิธีการบริหารบ้านเมืองแบบเก่าๆนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าวิธีไหนดีหรือว่าวิธีกลุ่มไหนดีหรือว่ากลุ่มไหนไม่ดีถ้าเราสามารถที่จะนำทั้งสองกลุ่มนี้นะครับมาบริหารประเทศร่วมกันได้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำให้ประเทศพัฒนาหรือว่าก้าวหน้าได้มากกว่านี้หรือว่าอา อาจจะเป็นประเทศที่ ไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะไม่อาจจะไม่ต้องรอถึง ยี่สิบ ปีตามตามรถแมพของรัฐบาลก็ได้นะครับถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับทั้งเสรีนิยมและก็อนุรักษ์นิยมเนี่ยจับมือร่วมกันนะครับในการดำเนินการหรือว่าการทำงานหรือว่าการพัฒนาประเทศนะครับ อีกอันนึงนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือสินค้า สาธารณะนะครับแล้วก็สินค้าเอกชนนะครับอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันอยู่ในสถานที่นะครับที่มันมีความจำกัดหรือว่าเป็นสถานที่ที่ private เป็นสถานที่ส่วนตัว นะครับอันนี้ก็จะเป็นสินค้าเอกชนหรือว่าเอกชนเป็นผู้ดำเนินการนะครับกับอีกอันนึงจะเป็นสินค้าสาธารณะก็เป็นสิ่งที่ จัดทำมานะครับเพื่อคนส่วนใหญ่หรือว่ารัฐเนี่ยต้องบริการให้กับคนส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้า ประชาชนนะครับมีขยะอยู่ในบ้านนะก็ต้องบริหารจัดการจัดเก็บอะไรด้วยตัวเองถูกไหมครับนะแล้วก็ต้องให้รถลาขยงขยะมารับแต่ถ้าขยะนั้นเนี่ยนะครับมันถูกผลักออกไปนอกบ้านเมื่อไหร่นะครับถูกผลักออกไปนอกบ้านเมื่อไหร่นั่นแปลว่าหน้าที่ในการดูแลในการจัดเก็บในการบริหารจัดการเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องสาธารณะแล้ว มันเป็นเรื่องสาธารณะพอเป็นเรื่องสาธารณะเสร็จปุ๊บเนี่ยรัฐก็ต้องเข้ามาดูแลนะต้องเข้ามาจัดการตรงส่วนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ แยกแยะนะครับให้เห็นถึงว่าอะไรนะที่เป็นสินค้าสาธารณะแล้วก็อะไรที่เป็นสินค้าของเอกชนนะครับ ถัดไปนะครับ ก็คือลักษณะของนโยบายสาธารณะที่ดีนะครับก็จะมีหลายๆลักษณะด้วยกันนะครับเริ่มที่อันแรกอันที่หนึ่งเลยนโยบายต้องคำนึงถึงประโยชน์นะครับต้องคำนึงถึงประโยชน์โดยเฉพาะประโยชน์ของสาธารณะหรือว่าคนกลุ่มใหญ่นะครับคนกลุ่มใหญ่นั้นจะต้องได้ประโยชน์นะตรงตรงส่วนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าว่า บางทีเนี่ยนะครับนโยบายนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการค่อนข้างสูงนะครับไม่คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับอย่างเช่นนโยบายสามสิบบาทเงี้ยนะครับมันต้องใช้งบประมาณเยอะแต่ว่าทำไมครับ Impact หรือว่าผลกระทบในเชิงบวกนั้นมันเกิดกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ทำไมครับ จะต้องดำเนินตามจะต้องนำนโยบายตรงนี้เนี่ย มาขับเคลื่อนนะมาดำเนินการต่อนะเพราะว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์ตรงส่วนนี้นะครับต้องสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ที่เป็นจริงนะอย่างเช่นขณะนี้นะครับเข้าสู่สถานการณ์เรื่องของอะไรครับไวรัสโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลนะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดนะครับนโยบายหรือว่าออกนโยบายอะไรต่างๆเพื่อที่จะมาบริหารจัดการนะครับสถานการณ์ในขณะนี้นะครับให้มันรอดพ้นวิกฤตอะไรต่างๆไปได้นั่นเองนะครับก็เพราะว่ามันมีสภาพแวดล้อมยังไงล่ะนะครับมันมีอะไรมากดดันบ้างล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องภายในหรือว่าภายนอกประเทศต่างๆนะครับหรือว่าในในเมืองหลวงนะครับหรือว่าในชนบทนะครับในส่วนกลางหรือว่าส่วนภูมิภาคอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะครับ นโยบายที่ดีนะครับต้องมีความชัดเจนนะครับมีความชัดเจนง่าย และ เข้าใจนะง่ายต่อการเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้อย่างง่ายดายนั่นแปลว่า <coughs> การกำหนดนโยบายนั้นนะครับ อาจจะไม่ต้องมีความกำกวมในลักษณะของชื่อนะครับ มากนักนะครับก็คือหมายความว่ากำหนดมาเลยจะให้ทำอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็กระบวนการวิธีการมีอะไรบ้างนะครับสามารถที่จะ ผู้ผู้ที่นำนโยบายไปปฏิบัติก็สามารถที่จะดำเนินการได้ง่ายแล้วก็ผู้ที่ ได้รับผลกระทบจากนโยบายก็คือประชาชนเนี่ย ก็สามารถที่จะรับรู้นะครับหรือว่าเข้าใจกับนโยบายนั้นเพราะว่าบางนโยบายเนี่ยมัน